แล้ววันนี้เนทพาลุยพามาชมเกมช้าง เอฟ เอ คัพในรอบ หกสิบสี่ ระหว่างพลังกาญจน์ เอฟ ซี เจอนรายูไนเต็ด ที สามโซนใต้แล้วเกมนี้มันจะมันขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
การตั้งใจเว้ย
ลงมาแล้วแต่ถึงแรกแล้วของไทย
อืม เขาเพื่อนไม่ลงแล้ว มันไม่พักใช่ไหมเออควรให้พัก
เก็บเล่นดี ทำไม่แน่อึดอัดนะเขาลงมา
เออใช่ โอ้โหติด เอา เกือบแล้วลุ้นแล้วมีลุ้นมีลุ้นหรือเปล่า
โอ้เตะดีอีก
อย่าอย่า เออ โอ้ยหน้าประตูลื่นเลยเนี่ย
อ้าว
เอา
ผิดสี
โอ้ โหเรียบร้อยโดนโตแล้ว อย่า จานโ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 นสวย เออ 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 ต้องแรงจริงนะพี่ว่าจะยิงได้นะ ไกลเกินด้วย โอ้
วิ่งโชย
แบ็คแบ็ค โอ้ย ยังไงก็มีลุ้นนะพี่เนาะ โอ้ ไม่ห่างกองล่างเลย
ยืนไม่ถูกที่ตลอดเลย
ไม่น่าเลย
ไม่เป่าก็ลงไม่เป่าก็โดนไปแล้ว
เอาวะเอง
ยิงอีกแล้ว
อย่าเลยให้เพื่อนเออ
ของใคร
เอา ผมพัด แบ็คแบ็คแบ็คมองแล้วแบ็ค มองไกลเกิน
เอ้าโดนบีบใช่หรอ
อืม
เข้าทาง
เล่นเล่นยากเล่นยาก
เรายังไม่เปลี่ยนเลยนะ
ยังเลย วอร์มสี่ห้าคน
น่าจะรอแบบว่าช่วงแบบนัด
ตัง เยอะ
Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
รุด โอกาสไม่พลาดได้เลยพี่ใหญ่ แบกพงพัด ในที่สุดพี่ก็ได้แล้ว รอมาตั้งนาน
ได้อะไรเล่นเลย
หมาคุมแล้ว
อ๋อเออ
พวกหมาคุมแล้ว
ดีก็สุด
ใช่พี่
ดีก็จืด
ครึ่งแรก
น่าจะเครียดกันเลย
เคลียร์เลย นั่งห่าวเลยพี่ เสี่ยวจัง ลูกหนึ่ง ได้โอ้ย โอ้ยเหลืองด้วย
เปลี่ยนตัวพอดีแล้วน่าจะเปลี่ยนตัวพอดีแล้วเบิร์ด
ไม่มีเลย
เอาออก
อ๋อ
สโมสรฟุตบอลพลังการ เอฟ ซี ครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับหมายสับเข้าดีลงแทนครับปรบมือให้
เอาพี่ โค้ชสุดท้ายออกนะแล้วก็เอาเจลบลงมานะทุกคน ประตูเป็นกัปตันนะพี่
อ๋อให้มันเอาโส
เอาไปโซ เอา อย่าเตะข้าเขาก็พอ โอ้ยได้เว้ย
เฮ้ย
ไอ้หนู
สกอร์เพิ่ม พี่เบิร์ด โอ้โหเปิดไม่ขึ้น
ได้ดัดเออ ดัดโอ้โห ยกขาส่ง
เราได้เราได้ตาม
โอ้ยเฮ้ย เอาจริงดิ สี่ห้าคนไม่อยู่ สี่คิกนะทุกคน แบ็ค โอ้พี่จะเอาล่อเลย นั่นเมื่อกี้แบกวางอยู่ เออแบกรู้ โอ้ โต เออเอาเลย นี่ลุ้นก็ประตูนี่นะ
ลุ้นอยู่คนเดียวทั้งทีมลุ้นประตู ลุ้นอยู่คนเดียว
ลุ้นไม่ลุ้นใครลุ้นประตูอย่างเดียว อย่าพลาดนะพี่ ดูดีแล้ว ลุ้นแล้ว พวก โอ้โห
ทิ้งมาทำฟาวสองคนนั้น้เลย
โอ เออ เออ เจ็ดโอ้เจ็ดเอ้ยได้ได้ได้
ตอนนี้
เออ
ปาให้เกียวสั้นยิงอ่ะ
ลองยิง
นะครับห้าร้อยสี่สิบแปดคนนะครับ
ดี โอ้ให้เพื่อนอย่างเดียวเลย ไม่เอา เน้นโชว์ไปก่อน
เอาประตูเอาคอนเทนต์อย่างเดียว
ไม่เอาประตู โอ้ย พี่ยิงประตูก็ได้บ้างนะ
จับบอล
เออรับรับรับ ยังมีลุ้นนะ พลังพลังงง เอาเอาแล้วเออ พี่แกยังเอาเออแพ้ โอ้ยพี่แกก็โคตรเกินนะใครเลี้ยงเลยพี่
แบ็ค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 เลี้ยงไป
แบ๊กพี่ป่ะ ผมไม่ได้ทัน
เกลบเกลบยิงเกลบยิง
ไม่ทันนะรู้เมื่อกี้ไม่ทัน
กิษณะสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ด กิษณะ
กฤษณะเกษม
เอาพี่ยิงอยู่ในไฮไลท์แล้วทุกคน
เป็นกำลังสำคัญในการพาทีมขึ้นชั้นขึ้นมานะครับจากซีซั่นที่แล้ว
โอยาซุนเปิดโค้งมาเสาแรกแล้วมีโอกาสได้ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้โห มาถึงสามอ้าวนี่ลงมาโอ้โหจังหวะ
ยิงในบ้านเกิดแล้วพี่ยีนพี่ยีน
ลงมาปุ๊บบอลแรกนะ
วะยิงเลยนะ
จังหวะแรกว่าโดนบอลอะโดนบอลจังหวะแรกยิงได้เลยอะยิงมาแล้ว
เออ
ยิงอยู่หน้าประตูสกิดเข้า
โอ้
ขนาดเข้าไป
ลงปุ๊บยิงได้เลยโอ้โห
น่าจะเป็นสัมผัสบอลแรกนะ
เกียวสั้นเองต้องยิงแล้วเกียวสั้น เอง เกียวสั้น หัว
เอาจะยิงเองแล้วจะยิงเอง
เอา เกียวสั้น สี่นาทีสี่นาที
ระวังล้ำ ล้ำหน้า
หลาม
กลับมาเล่นเกี่ยวสั้นหล่อบอลเกี่ยวสั้นจะยิงเกี่ยวสั้นขอบอล
เกี่ยว ให้ให้แกให้แพ้
ให้แกหน่อย
ให้แกนะ
เกี่ยวสั้นเกี่ยวสั้นเกี่ยวสั้นนะ
โอ้ยแกเอา รอแล้ว
ให้เกี่ยวสั้นอีกเอา
เอา
เอา
พวกพวกเอ้ย ไม่ยิงตลกนะนะ
คอนเทนต์ที่มันก็อาจจะเจอของคอนเทนต์
โอ้เกียวซันเกียวซัน
เปิดไปไหน
โอ้ย
เดี๋ยวนี้
เออ
กระโดดเหยียบสองตีเลยเหยียบบอล
โอ้โห หรือว่าเนมา ไปดูเนมาเยอะแน่เลย
ใครเครียดใครเครียด
สวยๆเลยเออเดี๋ยวเราวิ่งแล้ว เดี๋ยวเราวิ่งแล้ว เออเฮ้ยจาน เกียวซันเกียวซันรออยู่แล้ว ไอ้เหี้ยมันได้ใจเลยว่ะ เกียวซันรอบอลเลยอะ
ทำอะไรวิ่งไปยิงบอลแล้วแกยิง
ถ้ามันยิงแล้วไม่ซีเรียสเลยพี่
เข้าก็น่าจะจบ
ยิงมากเว้ย
หมายเลขสิบเจนลบสองเผ่าดี ปรบมือและส่งเสียงดัง
ผมชอบชอบเกลสั้นสุดแล้ว
ที่สี่ของพลังการ เอฟ ซีโกโก้
โอ้ สงสารแกนะยิงไม่ได้อะแต่น่าพี่เนาะ
ในช่วงนะครับ
น่าจะให้ยิงได้นะเออ
นะครับ ได้ประตูที่สี่
โอ้แต่ลอกลอกอย่างเดียวนะไม่เอาบอล นี่หมันเลย
เดี๋ยวนี้มันเวลาขอมันลูกไว้
ครับเออ อาจจะยังนะ จบไปแล้วนะทุกคน
มือดังๆให้กับนักกีฬาของเรา
สี่ศูนย์นะทุกคน
ส่งเสียงแห่งความสุขนะครับทุกเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาของเรารวมถึงคณะโค้ชแล้วก็สตาฟรวมถึงคณะผู้บริหารขึ้น
ผมมาผมมาเนี่ยผมคุ้มแล้วอะ สี่เม็ดเลยนะ มาครึ่งหลัง มาครึ่งแรกไม่ทันนะทุกคนติดงาน
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที